Yeah <laughs> เติมพลังดื่มนมก่อนออกไปเร่ง speed เร็วทันใจวิ่งไวกว่าซุปเปอร์แมน บนทะเลมีแต่ทรายที่มันไกลก็ไม่มีใครจับผมได้เพราะผมคือมิวแมน ดื่มนมร่างกายแข็งแรงวิ่งเร็วกว่าใครแต่ถ้าอยากเท่โดนใจต้องใส่เสื้อ I'm Noob เสื้อ I'm Noob ของแท้ที่ร้านไวป์ออนเท่านั้น อ่ะตอนแรกนะครับว่าจะพามิวแมนไปลุยต่อแต่พอดีว่าโหมดใหม่ที่อัปเดตมานะฮะชื่อว่าโหมด Scorched Earth นะครับโหมดนี้ใช้คลาสไม่ได้นะฮะน่าจะเป็นโหมดที่ยากกว่า Nightmare นะครับเพราะว่าในโหมดนี้นั้นเวลาเราเล่นเนี่ยตอนกลางวันฝนจะตกลงมาเป็นน้ำมันก๊าซนะครับเมื่อเราโดนน้ำมันก๊าซหมายความว่าตัวเราติดไฟได้และมีโอกาสที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ซอมบี้จะ spawn ออกมาเป็นซอมบี้ไฟและตัวซอมบี้นั้นทนไฟนะครับไฟทำอะไรไม่ได้ถ้าเกิดเขาวิ่งมาหาเราตัวเราติดไฟเขาไม่เป็นไรตอนกลางคืนซอมบี้ที่วิ่งเนี่ยเป็นซอมบี้ติดไฟด้วยนะครับวิ่งเร็วติดไฟจบเลยครับผม <laughs> คลาสก็ใช้ไม่ได้ผมอยากรู้ว่าของเอาเข้าไปได้หรือเปล่า คลาสใช้ไม่ได้แต่ของใช้ได้ไหมแล้วรถไฟล่ะเลือกได้ไหม น่าจะได้มั้ง เอาไปพอประมาณแล้วกันลองดูว่าโหมดนี้เป็นยังไงบ้าง ความยากเป็นยังไง เออบั๊กก็น่าจะยังใช้ได้ใช่หรือเปล่า บั๊กชุดเกราะ กดผิดซื้อปืนไปหลายอันเลยโอ้โหหกกระบอก <laughs> กดผิด เออโอเคไม่เป็นไร เอาล่ะ รถไฟที่แข็งแกร่งที่สุดนะฮะแล้วก็อันนี้ที่ซื้อมา เออ ชุดเกราะมันกันไฟได้ไหมอะ เออปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือชุดเกราะกันไฟได้ไหม ไม่แน่ใจ เอาละ อือฮึตอนนี้ไงฝนโอ้โหมาแล้วเหรอฝนตกเป็นน้ำมันก๊าซนะฮะซ้ายมือตัวเราเปียกเคโรซีนอยู่ของไม่ได้อยู่ ซื้อเตรียมได้ แล้วก็เราก็ใส่ชุดใหม่ไป แล้วก็ใส่อันเดิมทับ อ่าได้อยู่ฮะแต่จะกันไฟไหมต้องลองดู มา ชุดเกราะสี่ชุด ฟ้าผ่าไม่ติดไฟเหรอ ฟ้าผ่าน่าจะติดไฟนะ อ่ะโอเคเรียบร้อยต่อไปก็ เก็บอันนี้มา พวกของเหลวต่างๆต้องใช้ขวดในการเก็บนะฮะ ถ้าเป็นมิวแมนเนี่ยจะมีขวดนมมาให้ขวดหนึ่งซึ่งใช้ผสมกับสิ่งต่างๆได้ โดยเฉพาะเลือดของยูนิคอร์นนะครับจะกลายเป็นของที่มีประโยชน์มากมันมีส่วนผสมอยู่ประมาณ สี่ห้า อย่าง แล้วซอมบี้ตัวที่ไม่ติดไฟ แล้วไฟเนี่ยจะทำ damage เขาไหม น่าจะทำ damage ปกตินะ ยกเว้นตัวที่ spawn มาแล้วเป็นไฟ ถ้าเขาจะไม่ผิดน่าจะอย่างนั้นนะฮะ ฝนตกมาเป็นน้ำมันก๊าซรถไฟชุ่มไปด้วยน้ำมันก๊าซรวมถึงตัวเรา มุ่งหน้าสู่ทะเลทราย ตอนนี้ไม่แห้งแล้งแล้ว เต็มไปด้วยน้ำมัน ไฟน่าจะอันตรายมาก ซ้ายมือตรงนี้คือ ซ้ายมือตรงนี้เหมือนจะมีแคมป์อยู่ใช่ไหม ใช่ครับมาแคมป์ แคมป์มีไฟนะตรงนั้น ไฟไม่ติดเหรอ ฮะเราโจร ลงไปแล้วหนึ่ง เดินมาเลยเดินมาเลย อันนั้นติดไฟครับ ซ้ายมือติดไฟฮะ โอ้ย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 ยิงไกลมาก โอ้ยทำไมเลือดลดอ่ะ <laughs> บักใช้ไม่ได้แล้วเหรอ ตัวติดไฟครับ ไม่ใช่ซอมบี้อย่างเดียวโจรก็ติดไฟอุ้ยโอ้ยบักใช้ไม่ได้แล้วโอ้โหไม่น่าซื้อเลย เออเออเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โห damage แรงมาก เออทำไมไม่ล้ม โอ้ โจรก็มีไฟครับแล้วยิงแรงด้วย บักชุดเกราะไม่ทำงานแล้วอะ แต่มันยังใส่ซ้อนกันได้อยู่นะเมื่อกี้ โอเคครับ <laughs> ไม่น่าซื้อเลย เอาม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 าชุดเกราะ อืม ม้าไฟ ม้าไฟของแท้ เอาไปดูที่หมู่บ้านดีกว่า โอ้ตอนกลางคืนท้องฟ้าเป็นสีส้มเลยอะ โอ้โห โลกแห่งความร้อนโลกที่มีแต่ไฟ โอ้ซอมบี้ไฟ <laughs> วิ่งมาเป็นไฟอย่างนี้ ตัวเราไม่กันไฟแน่นอนฮะขนาดกระสุนยังไม่กันเลยเมื่อกี้นู่นก็ไฟครับ ทุกอย่างเป็นไฟไปหมดคือกลางทะเลทรายก็ร้อนอยู่แล้วนะแถมมีไฟเข้ามาอีกคือจริงๆต้องระวังซอมบี้วิ่งนะฮะ เนี่ยมาเร็วมาก ซอมบี้วิ่งอุ้ยไปไหนล่ะ เฮ้ยกระสุน อ้าโอ้โอ้โห โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห อืม โอ้ยอย่าอย่าอ้าติดไฟ อ้า อ้า ร้อน ร้อน โอ้เช้าแล้วโอเค โอ้ โหดมากหมดนี้ ตรงนู้นโจรติดไฟ ซอมบี้ไฟซอมบี้ไฟระวัง ระวังซอมบี้ไฟ โอ้ โหดมากหมดนี้ โหดจริงมาแล้วโอ้ติดเกาะด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบ อือข้างในระเบิดใช่ไหม โดนไหมโดนโดนโดน โอ้ยเยอะจังเลยโอ้ย มาจากไหนเนี่ย อ๋ออีกแล้ว <laughs> เอามีสองแบงค์โอเค อันนี้ของแบงค์นี้ รีบรีบรูทรีบไป แป๊บหนึ่ง ป้ายอยู่ไหนป้ายป้ายป้ายเมื่อกี้ นี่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  อันนี้คือของแบงค์นี้แน่เลย เห็นนะเห็นนะเห็นนะ อือฮึ ตรงนู้นตรงนู้นแป๊บหนึ่ง สองหนึ่งห้าสี่หนึ่ง ตรงนี้อีกตัวหนึ่งเห็นแขนอยู่ ซอมบี้อย่างเยอะ และแถมติดไฟด้วยนะ ตัวเราโดนน้ำมันถ้าโดนไฟด้วยก็คือจบเลย สิบสามก้อน สิบสี่ สิบห้าพอดีเลย ทองอย่างเดียวทองกับเงิน เยอะมาก ไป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  แต่ว่าถ้าเกิดพอได้เงินมาประมาณนึงแล้วก็ปิดอันนี้ได้นะ ปิดหน้าต่างไม่ให้ซอมบี้เข้า แล้วก็ไปที่ปลายทาง กดสวิตช์อย่างเดียว มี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 แผ่นเหล็กพอดีเลย ดีมากเสียงซอมบี้ฮะข้างนอก อย่าวิ่งมาตรงนี้นะตัวยังเปื้อนน้ำมันอยู่นะ หกร้อยห้าสิบห้า นี่ถือว่าโชคดีนะเพราะว่าหมู่บ้านเมื่อกี้แบงค์สองแบงค์นะฮะแล้วก็ทองเยอะด้วย อ่าหมวกอันนี้ด้วยมาหมวกก่อน สามสิบใส่มาเลย ใส่มาสิ ฮะ ทำไมใส่ไม่ได้อะ ใส่ไม่ได้ what โอ้อุตส่าห์ซื้อ อืม อ่ะได้แล้ว แล้วก็อีกกล่องหนึ่งเอาไว้ปิดด้านหน้าด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยจะต้องสี่แผ่นอย่างนั้นซื้ออันนี้ก่อนครับ ซื้อเชื้อเพลิงก่อน โอเค ถึงแน่นอน น่าจะถึง ไปปลายทางเลยฮะ <laughs> ระหว่างทางอันตรายมากเอาให้ผ่านก่อนเอาให้ผ่านก่อน โอ้ หกหมื่น <laughs> ร้อนก็ร้อนน้ำมันก็เหม็น หกหมื่นแล้วฮะ อีกสองหมื่นเท่านั้น เชื้อเพลิงน่าจะพอ น่าจะพอน่าจะพอ โอ้โหม้าอีกแล้วอ่ะ โอ้ติดไฟด้วย <laughs> ลงไปดูหน่อยดีไหม มีไหมยูนิคอร์น ไม่มีไม่มีไม่มี โอเคเป็นม้าไฟเฉย เจอตัวสีขาวเยอะเลยอ่ะมันต้องมีสักตัวหนึ่งแหละที่เป็นยูนิคอร์นที่ผ่านไป แต่ไม่เป็นไรฮะรอบหน้าค่อยเจอกัน ตอนนี้บ่ายโมงไปถึงนู่นก็น่าจะมืดพอดี ดีมากเวลาพอดี อันนี้อันนี้ไม่ใช่ อือฮึ มายืนขวางทำไมเนี่ยเจ้าม้า เหยียบจนได้ เดี๋ยวนะ ทำไมมันไปช้าอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่ไป รถไฟติด รถ อย่าเพิ่งเป็นอะไรตอนนี้สิ มันจะถึงปลายทางอยู่แล้วนะเจ้าม้านี่เหรอเจ้าม้าโถเอ้ย แป๊บหนึ่งนะ ถ้าเก็บเออเออโอเคโอเคโอเค แล้วมาขวางทำไมเนี่ย มันจะถึงอยู่แล้วเนี่ย อือฮึ โอเคครับแล้วก็เอาเชื้อเพลิงใหม่ก้อนหนึ่ง โอ้อันนั้นก็ติดไฟครับป้อมปืน ข้างในก็ติดไฟฮะโอ้ยิงยิงมายิงมายิงยิง ยิงยิงไม่โดนยิงไม่โดน <laughs> อ่าเหล่าโจรโอเค รอครับรอรอก่อนรอแป๊บหนึ่ง รอเลยรอตรงนี้เลย <laughs> ยังจะปีนมาได้อีก ยังจะปีนมาได้อีก อย่านะ อุตส่าห์ปิดไปแล้ว ด้านนี้โล่ง มาละคืนนี้ เราซอมบี้จัดการให้หน่อย ยังมีโจรอยู่ข้างนอกอยู่ จัดการเลย เก็บให้หมด เดี๋ยวไปเปิดตอนเช้า อยู่ข้างๆเต็มเลยฮะ ได้ยินเสียงไฟครับ ได้ยินเสียงไฟอยู่ข้างๆเพียบเลย เอ่อ โจรน่าจะยังไม่หมด เสียงเพลงยังอยู่ แต่ว่าเราก็ต้องออกไปแล้ว เพราะว่าโอ๊ย แล้วก็ไปอยู่บนรถไฟ ยืนนิ่งๆ ยืนด้านหลังนิ่งๆ แค่นั้น ไม่ต้องทำอะไรมาก ใช่ไหม ก็น่าจะผ่าน เออเขาด้านนี้สิ <laughs> ลืม เร็ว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  อืม อืม โอเค แล้วก็อันนี้ เอามานี่ มาปิดตรงนี้ อ่า แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้ว นี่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 ยืนอยู่ เห็นนะ เฮ้ย อย่าเลื่อนสิ อย่าเลื่อน รถไฟชอบเลื่อนอ่ะ โอ้ จะเลื่อนทำไมเดี๋ยวก่อน สองนาที สองนาที ใจเย็นใจเย็นแป๊บหนึ่ง อืม อืม ลงมาซะ ให้เราอยู่เงียบเงียบ อย่าส่งเสียง อย่าส่งเสียง บอกกับตัวเองว่าอดทนไว้ อย่าไปหวั่นไหว ถึงแม้ว่าปืนจะจ่อหน้าอยู่ อย่าไปหวั่นไหวกับมัน เพราะว่าเขามองไม่เห็นเรา คนอื่นที่แบบไม่ได้ทนไฟก็โดนไฟได้นะ ไม่เห็นเป็นไรเลยอะซอมบี้โจร เนี่ยเสียงไฟข้างนอกเต็มไปหมดเลยนะฮะ แต่ตัวอื่นก็ไม่เป็นไร แต่พอเราโดนอะเป็น อือจะไปแล้วนะ อืม ฝากไว้หน่อย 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 เรียบร้อย อ่ะ ผ่านในโหมดที่โหดที่สุดตอนนี้นะฮะ โหมดน้ำมันและไฟร้อนๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ